เฮ้ย พวกคุณ หมดเวลาแล้ว
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมปอย นายเอกวิทย์อุทัยเรืองกับรายการข่าวเร็วข่าวดีต้องที่นี่ ดี ซี News ครับก็เรียกได้ว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับเพิ่งมีดราม่าไปเลยกับ LGBTQ นะครับที่ถูกปฏิเสธการให้บริจาคโลหิตนะครับซึ่งอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ไม่สามารถบริจาคโลหิตได้ วันนี้เราจะไปติดตามกันในรายงานพิเศษกับคุณอิงฟ้าอังสุวรรณกันครับ
วันนี้ทางทีมผู้สื่อข่าว คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ สาขาเทคโนโลยีสื่อดิจิทัล สื่อสารมวลชน จะพามาดูวิธีการบริจาคเลือด ณ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย ที่นี่การให้เกิดขึ้นทุกวัน เราไปชมพร้อมๆกันค่ะ
และนี่คือบรรยากาศภายในสภากาชาดไทย และเรายังได้สัมภาษณ์คุณหมอเกี่ยวกับข้อควรรู้ก่อนบริจาคโลหิตด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณหมอแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเอ่อแพทย์หญิงพิมพ์เสริมศักดิ์ศรีธรนะคะ เป็นแพทย์ประจำศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงการบริจาคเลือดนะคะ คุณหมอมีวิธีแนะนำยังไงบ้างคะสำหรับบุคคลที่จะมาบริจาคเลือด
ก็เดี๋ยวหมอขออธิบายข้อควรรู้เบื้องต้นก่อนละกันค่ะ ที่ต้องผู้บริจาคควรจะรู้ก่อนมาบริจาคโลหิต คุณสมบัติอย่างแรกก็คือต้องอายุระหว่าง สิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบ ปีค่ะ แล้วก็ต้องน้ำหนักมากกว่า สี่สิบห้า กิโลกรัมค่ะ แล้วก็นอนหลับพักผ่อนมาให้เพียงพอค่ะ อย่างน้อย ห้า ชั่วโมงต่อวันก่อนที่จะมาบริจาคโลหิตค่ะ แล้วก็อย่าลืมรับประทานอาหารมาก่อนค่ะ โดยที่ทานอาหารหลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูงค่ะ พวกข้าวมันไก่ ข้าวขาหมู หรือว่าแกงกะทิ หก ชั่วโมงก่อนมาบริจาคโลหิตค่ะ
และเรายังได้เก็บภาพบรรยากาศภายในห้องรับบริจาคโลหิตอีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้คุณหมอยังให้ข้อมูลว่ามีโรคใดบ้างที่ไม่สามารถบริจาคเลือดได้
แล้วทีนี้มีโรคไหนที่ไม่สามารถบริจาคเลือดได้บ้างไหมคะ
ค่ะ ก็โรคที่ไม่สามารถบริจาคโลหิตได้อย่างถาวรนะคะ ก็จะมีโรคเกี่ยวกับโรคหัวใจค่ะ โรคมะเร็ง ผู้ป่วยติดเชื้อไวรัส เอช ไอ วี ค่ะ แล้วก็ผู้ป่วยไวรัสตับอักเสบ บี ไวรัสตับอักเสบ ซี ค่ะ แล้วก็จะมีโรคเลือดบางชนิดค่ะ แล้วก็การแข็งตัวของเลือดผิดปกติที่จะไม่สามารถบริจาคโลหิตได้ค่ะ
จากการให้สัมภาษณ์ของคุณหมอพบว่าหนึ่งในโรคที่ห้ามบริจาคโลหิตคือโรค เอช ไอ วี ซึ่งสถิติพบว่าจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบชายรักชายซะส่วนใหญ่ และเราได้สัมภาษณ์นักศึกษา แอล จี บี ที คิว ว่ามีความเห็นอย่างไรกับการบริจาคเลือดของชาว แอล จี บีทีคิว
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ชื่อวีรชัดชัยศิลพิทักษ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเชอริลค่ะ
แล้วคิดว่าในอนาคตบุคคลที่อยู่ในกลุ่ม LGBTQ เนี่ย มีโอกาสได้บริจาคเลือดเหมือนคนทั่วไปไหมคะ
คิดว่าอาจจะยังนะคะ เพราะว่า ในด้านของกลุ่ม LGBTQ นั้นก็มีในความคิดในความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ คิดว่าอาจจะละหลวมไปในด้านของการป้องกันในในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ค่ะ แบบว่าอาจจะ บริจาคเลือดไปแล้วเลือดที่คุณหมอได้ไปนะ อาจจะเป็นเชื้อ เอช ไอ วี ก็ได้ค่ะ
จบไปแล้วนะคะกับการให้ความรู้ของคุณหมอและความคิดเห็นของชาว LGBTQ กับการบริจาคโลหิต และหวังว่าภายในอนาคตจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ปัณวิทย์ วัฒนาอิทธิกุลถ่ายภาพ อิงฟ้าสุวรรณ ข่าวเร็ว ข่าวดี ดี ซี News รายงาน ขอบคุณค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ใช่ชาว แอล จี บี ที ทุกคนที่ถูกห้ามบริจาคเลือดนะครับ หากมีความประสงค์ที่จะบริจาคเลือดนะครับ ก็สามารถติดต่อได้โดยตรงนะครับ กับทางศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยได้เลยครับ และในช่วงหน้านะครับ ติดตามข่าวพิเศษนะครับ กับเรื่องผู้สูงอายุและข้อวังบนโลกออนไลน์นะครับ กับคุณชัยพล พดุลกิจสุวรรณ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ข่าวเร็วข่าวดี ดี ซี News รายงาน สวัสดีครับ